ไม่ต้องดาวน์เป็นแสนก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะครับกับ Toyota Yaris Ativ คันนี้เป็นตัวหน้าใหม่เลยลูกค้ารถปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 30,000 เท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมรีวิวคันนี้แบบละเอียดกันเลยนะครับว่าน้องให้อะไรบ้างนะครับ สำหรับนะครับคันนี้นะครับลูกค้าราคาดีมากๆเลย วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7-8,000 ตลอดทั้งสัญญานะครับลูกค้าออกรถเพียงแค่ 10 บาทจบเลยนะครับเดี๋ยวอมพาชมด้านหน้ากันเลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับคันนี้จะได้เป็นกระจังสีดำแบบนี้เลยลูกค้ามาพร้อมกับ ตัวโลโก้ Toyota สีเทาโครเมียมนะครับไฟด้านหน้านะครับได้เป็นไฟแบบ Full LED นะครับมาพร้อมกับ Daytime Running Light เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นสี Two Tone แบบนี้เลย สีดำตัดกับสีเทาโครเมียมนะครับแล้วก็นะครับด้านข้างมีไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็คือตัวสปอร์ตนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ชมในส่วนของตัวรอบคันกันก่อนกันเลย นะครับ ในส่วนตัวด้านหลังนะครับลูกค้านะครับที่เก็บสัมภาระ นะครับสามารถนะครับจุของได้นะครับ จำนวนหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับนี่นะครับด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยนะครับลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เป็นสายแบบว่าช้อปปิ้งเนาะหรือว่าเป็นสายแคมปิ้งนะครับหรือว่าสายเดินทางนะครับลูกค้าสามารถจุของจุสัมภาระนะครับได้ เยอะๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ให้ชมในส่วนตัวภายใน นะครับประมาณนี้เลย แล้วก็นะครับในส่วนตัวกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจ keyless นะครับลูกค้าสามารถนะครับสัมผัสนะครับตัว นิ้วมือตรงนี้ได้เลย นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในนะครับว่าน้องให้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มสตาร์ทกันเลยนะครับ ปุ่ม push start นะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือของคนขับลูกค้าสามารถกดได้เลย นะครับนี่นะครับ ในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้านะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวหนังนะครับสีน้ำตาลแบบนี้เลยลูกค้านะครับตัดกับตัวสีเทาโครเมียมแบบนี้เลยนะครับฝั่งข้างคนขับจะมีในส่วนตัวเก๊ะนะครับเก็บในส่วนตัวเอกสารนะครับเกี่ยวกับรถลูกค้าสามารถเก็บเอกสารเกี่ยวกับรถได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนกันบ้างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวที่บังแดดมาให้นะครับมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งข้างคนขับแล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งคนขับนั่นเองนะครับฝั่งในส่วนของตัวฝั่งคนขับจะมีในส่วนของตัวกระจกนะครับมาให้ด้วยนะครับแบบนี้เลย นี่ ด้านบนมีส่งตัวไฟให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดปิดได้เลย นะครับ ตัวไฟจะเป็นโทนสี warm นะครับ ก็คือสีออกเหลืองๆนั่นเองนะครับ ตัวกระจกมองหลังนะครับ มีมาให้ลูกค้าสามารถปรับได้นะครับ ตามระดับสายตาได้เลยนะครับ ในส่วนตัวเบาะนะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำทั่วทั้งคันเลยนะครับ คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้าสีดำทั่วทั้งคันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ชมในส่วนตัวหน้าจอแสดงผลนะครับลูกค้า นะครับ ในส่วนตัวหน้าจอแสดงผลนะครับ จะเป็นระบบสัมผัสนะครับ แล้วก็กึ่งนะครับ ปุ่มด้วยนะครับ ด้านข้างมีส่วนตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม home ปุ่มย้อนกลับนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มีให้หมดเลยนะครับ ลูกค้าสามารถนะครับ ฟังเพลงฟังวิทยุเชื่อมบลูทูธได้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ รองรับทั้งระบบ Android นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบ iOS ด้วยนะครับ นี่ลูกค้าสามารถนะครับใช้งานได้ปกติเลย นะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนตัวระบบแอร์นะครับ ลูกค้าคันนี้จะได้เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่มปรับระดับแอร์นะครับให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเย็นนะครับ หรือจะเป็นในส่วนตัวปุ่มปรับพัดลมนะครับต่างๆ ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันต่างๆ ตรงนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ในส่วนตัวระบบเกียร์นะครับ คันนี้จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวเบรกมือนะครับ ระหว่างคนขับนะครับ กับข้างคนขับก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้จำนวนหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับ พวงมาลัยคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นั่นเองนะครับ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สีดำ ตรงกลางมาพร้อมกับโลโก้ Toyota สีเทาโครเมียมนะลูกค้า แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ มีมาให้ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนตัวปุ่มด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นในส่วนตัวปุ่มควบคุมนะครับ ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้ตามสถานการณ์ฝนเลย ไม่ว่าจะฝนตกหนักตกเบานะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้เลย แล้วก็ในส่วนตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนตัว ปุ่มปรับระดับไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับ สามารถปรับได้ ในส่วนตัวหน้าจอด้านหน้านะครับ จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวความเร็วนะครับ ว่าวิ่งเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนตัว ระดับน้ำมันนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้เลขไมล์เป็นแค่ 30,000 เท่านั้นเองนะครับ รถของทางร้านนะครับ ไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวประกันโครงสร้างให้ด้วย ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำกลับไมล์แน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วไปเช็คกับทางศูนย์นะครับ เจอเหตุการณ์เหล่านี้ลูกค้าสามารถนำมาคืนกับทางร้านได้เลย ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยสำหรับนะครับฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งข้างคนขับก็จะเป็นแบบนี้นะครับลูกค้า นี่เลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนตัวฟังก์ชันนะครับด้านข้างประตูฝั่งคนขับนะครับลูกค้าก็จะมีในส่วนตัวปุ่มปรับระดับไฟ ปุ่มปรับระดับกระจกมองข้างนะครับลูกค้าสามารถปรับได้ตามระดับสายตาได้เลยแล้วก็มีปุ่มล็อกกับปลดล็อกนะครับในส่วนตัวประตูด้วยนะครับฝั่งข้างคนขับนะครับลูกค้าจะมีในส่วนตัวปุ่มนะครับเลื่อนลงกระจกนะครับสามารถปรับได้ทั้ง4บานเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะปรับได้แค่ฝั่งของตัวเองนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับในส่วนตัวด้านในนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับในส่วนตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะลูกค้านะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยด้านหลังก็ยังจะเป็นในส่วนตัวเบาะผ้านะครับสีดำแบบนี้ทั่วทั้งคันเลยสามารถนั่งได้ประมาณ 2-3 คนเลยนะครับคันนี้ก็จะนั่งได้สูงสุดประมาณ5คนนะครับพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับลูกค้านะครับนี่เลย นะครับพื้นที่ด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลย นะครับโอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับลูกค้าสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนะครับเข้ามาตอบนะครับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือนะครับอยากให้อมพาไปรีวิวคันไหนนะครับอยากให้อมพาไปชมคันไหนนะครับพาไปรีวิวคันไหนแบบละเอียดแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปรีวิวพาไปชมนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับไม่สะดวกคอมเมนต์ก็สามารถโทรมาเป็นเบอร์ 0821090291 ได้เลย 0821090291 หรือสามารถแอดบ้านเขียวมาเป็น @555b ได้เลยนะครับชื่อ account ชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจสามารถทักเข้ามาสอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าอมจะพาไปชมนะครับรุ่นไหนรถประเภทอะไรลูกค้าสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะ